วันนี้เสนอตอนไม้สามัคคีกับสามพี่น้อง เรื่องราวจะเป็นยังไงมาลองรับฟังกันเลย <laughs> พ่อคนหนึ่งมีลูกสามคน ลูกๆทั้งหลายทะเลาะเบาะแว้งกันเป็นประจำ วันหนึ่งพ่อจะคิดอุบายให้ลูกทั้งสามคนไปหาไม้เล็กๆมาคนละหลายๆอัน พ่อนำไม้ทั้งหมดมามัดรวมกันแล้วให้ลูกทุกคนหัก ไม่ว่าจะออกแรงเท่าไหร่ก็ไม่มีใครสามารถหักไม้มัดนั้นได้เลย พ่อจึงแก้มัดไม้ออกและส่งไม้ให้ลูกทีละอัน ทุกคนสามารถหักไม้ได้อย่างง่ายดาย พ่อจึงสอนลูกว่า ลูกเอ๋ย หากพวกเจ้ามีความรักใคร่สามัคคีช่วยเหลือกัน พวกเจ้าจะมีความแข็งแกร่งเหมือนกับไม้มัดนี้ ใครคิดร้ายก็ไม่สามารถทำอันตรายได้ แต่ถ้าพวกเจ้าทะเลาะเบาะแว้งไม่รักใคร่กัน ก็จะถูกทำร้ายได้ง่ายเหมือนแขนงไม้เหล่านี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าสามัคคีคือพลัง จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะกับนิทานเรื่องไม้สามัคคีกับสามพี่น้อง ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ต้นหลิวด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเล่านิทานต่อไปสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย